สวัสดีครับวันนี้เราพามาแกะกล่องตัว Honor x5b นะครับผม นะครับดีไซน์สวยเลยนะครับตัวนี้ นะครับผิวสัมผัสเป็นผิวด้านนั่นเองนะครับผมนะฮะให้ดูในเรื่องของงานประกอบกันนะครับ พอร์ตก็จะเป็นในเรื่องของตัว USB Type C นะครับ นะครับ ดีไซน์สวยเลยอ่ะเดี๋ยวเราเปิดเครื่องรอก่อนนะครับ มาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ นะฮะในกล่องก็มีหัวอะแดปเตอร์ให้ด้วยนะครับผมนะครับ นะฮะ เป็นตัว Honor Super Charge นั่นเองนะครับชาร์จไวนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวสายให้นะครับ เป็น USB to C นะครับยังไม่ใช่ C to C นะครับ อันนี้ก็มีในเรื่องของตัวเคสให้นะครับกับ Quick Start Guide หรือว่าเป็นตัวคู่มือนั่นเอง นะอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวเรารอเปิดเครื่องกันเลยนะครับผม นะครับตัวใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ Honor เลยนะครับ X5b นั่นเองนะครับผม ครับเดี๋ยวใส่ในเรื่องสเปคเดี๋ยวเราเปิดดูเนาะว่า ให้ความจุแรมรอมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม พอดีเพิ่งเปิดเครื่องเนาะ นะฮะตัวนี้รันอยู่ตัวซอฟต์แวร์ของเขานะเป็นตัว Magic OS นั่นเองนะครับ นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม นะครับก็ถือว่า ออกแบบดีไซน์ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผม นะครับ วัสดุที่ใช้ก็ดีเลยทีเดียวนะครับ ราคาคาดว่าน่าจะไม่แรงนะครับสำหรับเจ้าตัว Honor ตัว X5b นะครับ ราคาคงไม่แรงนะฮะ เดี๋ยวส่วนราคาเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนทีหลังนะครับตอนนี้เราก็เบื้องต้นเราแกะกล่องให้เพื่อนดูก่อนนะครับว่า ในกล่องมีอะไรแถมบ้างนะครับสเปคคร่าวๆเป็นไงบ้างดีไซน์เป็นไงอย่างนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาฝากเพื่อนๆเนาะ นะครับหน้าจอใหญ่จุกๆเลยนะครับ แบตเตอรี่ให้มาจุกๆนะครับ refresh rate ก็อยู่ที่ 90 Hz นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดู ข้างในอีกทีหนึ่งว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะฮะ มาแล้วนะครับนี่ นะครับ มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยนะฮะว่า ตัว refresh rate เนี่ยให้มาเท่าไหร่ น่าจะ 90 Hz นะครับ เดี๋ยวมาเราดูกันเลย ให้ 90 Hz จริงด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวสเปคนิดนึง นะครับว่า สเปคเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้รันอยู่ตัว Magic OS นะครับผม 8.0 Android 14 นะครับ CPU เลือกใช้เป็นตัว Helio G36 นั่นเอง RAM 4 บวก 4 เป็น RAM Turbo นะครับ ส่วนความจุเป็น 64 กิกเริ่มต้น นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสเปคใช้ได้ครับผมนะครับ ไม่แย่นะฮะ สเปคใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ หน้าจอค่าความสว่างก็ถือว่า พอใช้งานได้ครับผมนะฮะ ราคาคาดว่าน่าจะไม่แรงนะครับ ราคาตัวนี้ เดี๋ยวผมปรับความสว่างสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าสว่างแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งค่าความสว่างก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะฮะไม่ถึงกับมืดนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยเนาะราคาคาดว่าจะต้าไม่แรงนะฮะตัวนี้นะครับ คงมีหลายสีเนาะน่าจะมีสีดำด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวสีเนี่ยผมไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูเนาะนะฮะตัวโชว์ก็จะเป็นสีฟ้าเลยนะครับ USB Type C ชาร์จไวด้วยนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับเจ้าตัว X5B นะครับผมเพราะว่า รายละเอียดคงไม่ได้ใส่ให้ครบเครื่องนะครับผมวันนี้พามาแกะกล่องก่อนนะครับผมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับน้องใหม่ตัว X 5B สำหรับเจ้า Honor ครับผมนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ